นี่ทริปเราขอร่วมบริจาคนะครับ คนละแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ เพื่อบริจาคให้วัดพระบาทน้ำพุนะครับนะก็ช่วยๆกันใครมีน้อยก็ตามศรัทธาครับผม เดี๋ยวพอนี่เสร็จปุ๊บโอนรวมได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเป็นคนโอนเองเดี๋ยวเราจะโอนให้นานาทุกคนดูนะครับนะโอเคครับผม เดี๋ยวผมออกก่อนเลยตังค์อยู่แล้ว
ถนน10,000
เฮ้ย
น้าเอ็ม25,000
ใจดีกัน
น้าเผา30,000
ไปบางปะอิน นะจ๊ะเมื่อคืนเที่ยวไหนมา
ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ยังไม่ได้นอน พอกันเลย
ยาวยาว
ผมออกมาจากยุทธยาตี 3
อยากจะมีต่อมากเลย
อะไรหายไปไหนวะ100
เนี่ยพอเมียปล่อยมากับเราก็เละ
200นะ
ถ่ายไหม
หายแล้วเศษไม่มี
ไหน
ใบนี้เลย
เสียกับแพงแสนเท่าไหร่ครับ
เอาไปเลยสองใบเนี่ย
เข้า
ผม
ยืมทำบุญด้วย100
ซื้ออุปกรณ์
50,000เอาสามใบอ่ะสามใบอ่ะ
หมดพิษหมดเลย
คนละ5 บาท10 บาท
นั้นผมเอาจริงนะ ผมกลับบ้านเลยนะ
หนาวเดี๋ยว
ตามราคานะครับ
พอผมทำ10 บาทครับ มีคนอื่นฟักแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
กูยังไม่ได้โอนเลย
เขาบอกว่าคนละ5 บาท10 บาท
ใจอ่ะ
ตามศรัทธา คนละ5 บาท10 บาทเอาแบงค์ร้อยกันบาทเลย
เออ
5 10 บาท15 บาทนะ
อย่างนี้เดี๋ยวประธานก็เอาไป เที่ยวหมด
แม่ไม่ให้พกเศษไง
อ๋อแม่ให้พกเศษ
ให้พกมาแค่นี้แหละนี่แหละแค่นี้แหละแม่ให้พกมาแค่นี้แหละ
เราทำน้อยๆเรามีน้อยเราทำน้อย
ใครเป็นคนเก็บ
เออ
เอากระป๋องนี่กระป๋องมาก็ได้คนละเหรียญ
มีน้อยเราทำน้อย เราจะไปเอาบุญเยอะบุญได้เท่ากัน
เมียน้อยทำน้อย นี่ครับ10 บาท
ถังใครนะถังหมา
ครับ
เมียให้มาแค่นี้ครับ
นี่ครับผม
นี่ครับ ช่วยเหลือเด็กครับ
สวัสดีผมดิ สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
เลือกตั้งผู้ใหญ่คือกำนันนะ
มีน้อยทำน้อยครับ ไปนะหนึ่ง ปิดทิป
อันนั้น1,000
นี่หาเสียงวะเนี่ย
ปิดทิปปิดทิป ปิดทิปครับ
โอเคโอเค เดินครับ เราจะไปถวายให้วัดพระบาทน้ำพุนะครับพอเข้ามาถึง หมดยังหมดยังครับ
ยัง
ซื้อไก่ได้ห้าตัวนะ
ไปแล้วเราไปนับแล้วเราไปนับเงินกันมาครับมันดูไหม
หาตังเค็มคันซาดิสอยู่เนี่ย
ตีโง่
มานับครับมานับตังค์ครับ
ด่าให้เคล็ด
เอาน้ำ
จะหาว่าเล่นให้รู้
ท่านทำไมไปนับแบบลึกลับมากอะ
ไปเข้ามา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 เร็วเข้ามาเร็วเข้ามาดูเข้ามาดูช่วยกันมา เดี๋ยวเราจะโอนแล้วโทรศัพท์อยู่ไหน มา
นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านนั้นหนึ่งฟิชชิ่งครับ
ดูนะครับ100 200 3 4 5 6 7 8 9 900 1 2 3 4 5 1,000 3 4 5 1 2 3 4 5 100 50 60 70
1,270 บาท
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1,150 67 1,170 บาทนะครับ
ครับผม
1,170 บาทเดี๋ยวผมจะโอนนะครับ ผมจะโอนนะ เรียกบัญชีไหนวะ เดี๋ยวผมดูเรียกบัญชีวัดพระบาทน้ำพุก่อน
เอาในโทรศัพท์ผมมั้ย
นี่มีผมจดไว้นี่นะครับนะกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ โอ้ยบัญชีนี้ไม่มีตังค์ด้วยบัญชีก่อน เนี่ยเขาเราออกยากนะไม่ยอมออกเลยนะ
กะอายเลย
บัญชีนี้ไม่มีตังค์ มันมีสองบัญชีเอาไป นะทุกท่านมาดูนะครับผมมาดูเราจะโอนเงินให้วัดพระบาทน้ำพุกันนะครับ เราร่วมกันทำบุญนะครับ วันนี้ เท่าไหร่1,170 บาทใช่ไหม1,170ครับรอโทรศัพท์มันโหลดอยู่ครับ ก็มาดูเลยครับผม
โอนให้ได้ก่อนกันได้
โอ้โหรหัสผิด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่มาแล้วครับมาแล้วโอนกันนะครับมากล้องมาดูครับนะ กล้องมาดูครับนะไม่ต้องดูยอดเงินผมครับมันไม่มี โอนเงินนะครับโอนเงินธนาคาร โอนเงินนะครับ คนอื่นธนาคาร กสิกรไทยนะครับนี่กสิกรไทยจิ้มไปปุ๊บ เลขที่บัญชี174นะครับ174 239นะครับ239นะครับ0000นะครับ000นะครับ ถัดไป ยอดเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะ
1,000
1,170 บาทนะครับ1,170 บาทนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถัดไปอีกหนึ่งบทนะครับยอดเงินนะครับยอดเงินวันนี้นะครับปึ๊บถัดไป อีก ธนาคารนี่นะครับ ใช่ป่ะ วัดป่ะอ่านว่าวัดป่ะ
ใช่ใช่
วัดพระบาทน้ำพุนะครับนะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ กดยืนยันนะครับผมอึ๊บ กดยืนยันนะครับ นี่ไปแล้วนะครับผม โอนเงินสำเร็จนะครับโอนเงินสำเร็จนะครับนี่ครับจากบัญชีของนักตกปลานะครับผมไปยังวัดพระบาทน้ำพุนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะจำนวนเงิน1,700 1,170 บาทนะครับผม พวกเราร่วมกัน ร่วมบริจาคนะครับผมถ่ายบรรยากาศของน้าๆนะครับผมที่ร่วมบริจาควันนี้นะครับ
ครับขอบคุณนะทุกท่านมากครับ
เนี่ยยังไม่ได้นอนเลย
ผมจะออกมาจากงาน
รอ
เกมเดี๋ยวผมโอน
ทำบุญแล้วแจก
ส่ง
ครับครับเดี๋ยวส่งคลิปเดี๋ยวผมโพสต์ทีนึง
นั่นหนึ่งอันนี้บริจาควะครับ
อันนี้บริจาคป่ะครับ
นี่ครับ
นี่เอาไว้ขาย
นะท่านใดที่แถวอยู่แถวบ้านโป่งแถวราชบุรีก็ คอมปฐมครับมาแวะดูร้านนั้นหนึ่งได้ครับอยู่ซุ้มวัด หนองเสือครับ ซอยหนองดินแดง ครับ มีเหยื่อเยอะแยะมากมายครับ
หนึ่งบริจาคครับ
รางวัลปลาเล็กครับแถวหน้า
นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับยางเฟนนี่ฟ็อกครับ ตัวนี้รุ่นอีดอกไม้ครับผมฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
คลองเส้นหลักเลย
วิดีโอครับ
เหยื่อชื่ออะไร
ไอหลอด
คลองที่มันลอกทั้งคลอง
ไอหลอดไอหลอด
ไอหลอด ไอหลอดไอหลอดครับผม หมายเดียวตูมตามครับผมไอหลอดเฟรนลี่ฟ็อกนี่สุดยอด
สายสวย
คลอง
เส้นเดียวนี่
นี่ครับผลงานอีหนู2โอครับสีดำ หมายก็ที่ไหนไม่รู้ครับหลงทางแถวราชบุรี ครับไซส์สวยครับประมาณครึ่งโล
ดูไม้ครับ
ครับ ของก็เป็น น้ำไหลแรงๆครับคลองลอกน้ำไหลแรงมาก
นี่ครับหมาย
ฮะ ครับ
วันนั้นที่เราจากทริปกันผมหลงมานี่แหละคลองนี่แหละ
นี่ครับ ผลงานอีนูซองโอสีดำนะครับ ช่อนไซส์ประมาณ4ขีดครับหมายลกๆครับ หมายแหน สุดยอดครับ ครับ อาม่าโดนแล้วครับ อะไร ตีครั้งเบ็ดปักเลยนะ พันกับเบ็ดปัก
โหเลือดเต็มปากเลย นี่ครับ ผึ้งจิ๋วเบ็ดเบอร์1ครับ นี่ ไซส์ปลาเค็ม ขีด2ขีด3ขีดประมาณนี้แหละอธิบายไม่ถูก ฝากของงานไปด้วยครับ โอ้ ใช่ครับ นี่ครับ ผึ้งจิ๋วครับ
สีชมพู
ดูสภาพใหม่เลยครับ
เราไปกันที่ไหนบ้างครับวันนี้เรามาดูปลากันครับ
ก่อนเลย
เปิดทางเลย
มาดูเอาปลามาดูที่ใครตัวใหญ่ตัวเล็กมา
นั่นหนึ่งแน่นอนเลยใหญ่
ใครคิดว่าใหญ่สุด
ฮะ
ใครคิดว่าใหญ่สุด
นี่ โลกว่า
ผมมีไล่ตัวเลือกด้วย
มาใครคิดว่าปลาตัวใหญ่เอามาโชว์ได้ไหม
นาวุธเนี่ยใหญ่ เอ้ยใครวะเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาปลาใหญ่มา
นชนนะนชนนะ
โจนกำลังมา
นชนก็ใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ใหญ่ประมาณ7 ขีดแต่นะชน
7 ขีดเหรอ เฮ้ยทนได้ป่าวะ ทำไมหนักจัง ทำไมหนักจัง ไม่ถึง
มันเป็นขีด
โอ้
เรามาดูสายปลา
ถึง ผมว่าถึง โอ้ไม่ถึงได้ไง
เทลงท่อน่ะ
ลงไม่ได้เลย
นั่นแหละแจมเฮ้ยลงท่อไม่ได้ ปลากระสอบผมลงท่อไม่ได้
หางใช่ไหม
ผมนี่ได้ปลาเล็กกี่รอบแล้วเนี่ยนี่รอบที่สองแล้ว ที่ได้รางวัล
เข้าน้ำเข้านะครับดูปลานครปฐมนะครับเป็นตัวสวยๆนะผม
ปลาเล็ก
จับโชว์หน่อยดิเขาจับโชว์หน่อยดิ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
ตัวสวยจริงนะปลาไม่ได้
ปลาตัวสวยแบบนี้
รวมปลาเปล่า รวมก็ได้ครับเอามาเทเลยผมมาเทเลย
แจม เอากี่ตัว ใส่กระสอบ หรือว่ารวมเลยทีเดียว
ก็ใส่กระสอบปลาไม่ตายวันนี้
ก็เพิ่งจะมาได้ตอนเย็น
น้าเอ็มแก้วมาได้หรอนาแล้วไหนเนี่ยเราไม่ได้หรอ
หนึ่ง
นี่ของน้ำหนึ่งนะครับของน้ำหนึ่งครับผม มีตัวดีตัวหนึ่งนี่ไงตัวดี
งั้นหนึ่งเกือบโดนเชื้อแต่วันนี้
เกือบโดนเชื้อวันนี้
เอาเลยครับ เขาเอารถออกไปเจ๊เลยดิ
เหยียบเลย ไม่หลบก็เหยียบมันเลยล่ะ
นี่แข่งปลาของเลยเนี่ย
ตัวแรกไม่เทได้ไหม
เดี๋ยวแต่
วันนี้ผมได้สองของเจนกันนะครับวันนี้สอง
เอามาดูเลยมาดูเลยของใครปลาใครตัวใหญ่ก็เอารางวัลไปครับผม
โอ้ยังจะวัดอีกเลย
เอ้ามันต้องวัดสิครับ
นชนสละสิทธิ์ไปเนี่ย แพ้เปล่าห้องนั้นนาวุฒิได้ยาวมั้ง
วางเลย
ไหนครับเอาปลาตัวใหญ่กับตัวเล็กมา ดูครับผม
เอาเล็กสุด
ปลาแปดได้ไหม
ผมว่าตัวนี้เล็กกว่า เล็กสุดตัว
ปลาร้าใครปลาใครเอาปลา
เฮ้ยแต่ออฟเล็กกว่า
เล็กกว่าเพื่อน
เลยอ่ะ เลยใช่ไหม
นี่ผมได้รางวัลสองนี่รอบที่สองแล้วเนี่ยปลาเล็กเนี่ย มีรูปนะมีรูปนะวัดเมื่อเช้านะเจ๊มีพยาน
เรามีรางวัลปลาเล็กปลาใหญ่นะครับวันนี้
วะ
ปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ
นี่ไปเจอมันตกแอ่งมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอมว่ะ
เรื่องหอม
เล็กกว่า
เล็กกว่า
อ้าวหมอกว่า เอาออกเก็บ
ยายออฟไงบีบแกบีบมาไส้ออก ผมเงียบเงียบอ้วน
เอาครับมาดูตัวเรามาดูตัวใหญ่เลยครับผม
แสดงที่หล่นเมื่อกี้แน่เลย
โอ้ยปลานั้นหนึ่งมันสวยอย่างนี้วะดูดิอ้วนปุ๊บเลยอ่ะ
แต่ไม่เสียรางวัลปะเนี่ย
อ้วนอ่ะ
แต่ต้นใหญ่ นี่ก็ใหญ่
อุ้ยนี่ใหญ่กว่าเนี่ย
นี่ใหญ่กว่า
นี่ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่า
ว่า
นี่
ตัวตรงใบบัวน่ะของมะพร้าวน่ะ
สวัสดีกันสวัสดีนะทุกท่านนะครับสวัสดีคนดูนะครับสวัสดีครับ
ได้อยู่สองตัว
หมดยังปลาเรา
หมด
น้อย
นี่ในถังนี้แต่ยังไม่ได้เท
โอ้ เราไม่เทใช่ป่ะ
ที่เก็บ
มาเอามาดูใครใหญ่มาใครใหญ่จะแจกรางวัลมามืดแล้ว
ก็นี่ไง
นะที่อยู่ไกล
ใหญ่สุดแล้ว
เข้าใหญ่สุด
น้ำเผานะ เดี๋ยวรางวัลให้รางวัลปลาใหญ่ให้น้ำเผาก่อนนะครับ
มือถือหนึ่งเครื่อง
ไม่ เป็นหนอนยางแล้วกัน
ครับผม
ว่าร้านผมเอาเล็กๆน้อยๆไปก่อนเดี๋ยว
เอ็มถ่ายภาพนิ่งครับ
คลิปหน้าเอาเยอะนะครับนะ หนอนยางสำหรับปลาใหญ่นะครับผม ขอบคุณมากครับ มาตาเล็กมาเล็กนะออฟมา
ครับ
หล่อแย่ครับ
โอ้ไม่มีปลาเยอะเลยอ่ะ
ได้ตลอดเลย
ปลาเยอะมี
เอาปลาเยอะ
อันนี้ปลาเล็กนะเรา
ผมได้ป่ะ จับปลาตก
ใครได้เยอะ
ครับผม
ใครได้เยอะสุด
ผม7 แต้มวันเนี้ย
โอ้โห7 แต้มเราไปเลย7 แต้ม
เลย
หน้าตาที่ฝีมือว่ะ
แต้มครับผม
เจมส์ถ่ายภาพนิ่งไง
ถ่ายเลย นี่เป็นรางวัลปลาเยอะสุดนะครับปลาเยอะสุดของวันนี้ครับเป็นหนอนยางครับ
ผมขอรางวัลปลาน้อยสุดด้วย
จ้า
เดี๋ยวอีกทีดิ โอเค
ขอใช้สักตัว
เดี๋ยวถ้าถาม
ได้รางวัล
แล้วของผมไว้
อ่ะใครเอาปลาเก็บไป
เขาจะไปโคราชเหมือนกัน
แค่นี้นะจ้า
โอ้โหตัวนี้ตำแซ่บซะอร่อยเลยตัวนี้
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องมันไปด้วยปลา
เอาที่เอาเลย
ก็ต้องแบ่งให้เป้ด้วย
เป้เอาปลาไปกินมา
ไปยุ่งได้มาวันนี้
เอาเลยตกปลาได้ปลาดิ
ตัวไหนเลือกเลย
มาเอาของ
มาเอา เร็ว
เอาได้เลือกเลยกันตัวไหน
น้องจับไปเลย
เอาไปเลย
จับเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
กินแต่ว่ามันก็มีแล้วมันมีอยู่ปลามันมี แล้วเอ็มขอผมด้วยเขาบอกจะไปให้แม่ของโคราช
แลกกันเลยเว้ย
เอาไหม
ใครจะเอาได้นะ
แล้วผมขอตัวนะ
ไม่รู้ว่าปล่อย
แล้วแต่
เอาว่าชิบ
ไอเจมเอาไหม
นึกว่ามันจบทริปมองหันเลย
เอามาดับเอามาดับมา
ก็เหลือไว้ให้แต่เอ็มด้วยฝาก
เออเหลือให้เอ็มอ่ะพูดง่าย
ว่านับ ที่ไปปล่อยใช่ไหม
ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
ๆโอ้เราแต่ตัวไหน
ตัวนี้ได้ไหม
แล้วแต่ ถ้าเอาก็เอาไป
จะโบยังอ้วนจะโบ
เออ
ต้มยำแหละ
ไม่
ที่เหลือนะไพ่เก็บให้เอ็มครับ
ได้เราให้เขา
เอาอะไรเว้ย
มีตังไหวเราเลย
เก็บก่อน
ไอ้เป้ไม่เอาอ่ะ
ของอาการของอาการ
เดี๋ยวรอบหน้าเมียไม่ให้มานะ
ของไหวมีที่ตัวที่ตัวนี้ไหวเนาะ
เฮ้ยกลับบ้านไม่มีปลาเมียไม่มา
แล้วนึ่งตรงนี้มีก๊อกน้ำป่ะ
มาลงไปดิ
ตะตะ
แล้วนึ่งตรงนี้มีก๊อกน้ำป่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
โทรมาแต่เมื่อไหร่ผมไม่รับเลย
โอ้หาหมกปล่อยใช่ไหม
นาวุฒิได้กี่แต้มวันเนี้ย
หกแต้ม ไอ้หัวโตสอง
ทำไมผมได้แค่3อ่ะ
บอกแล้วเก็บไปเอง
ก็นะ
เขาห่อผมไว้ก็โทรห่อไว้
ตรงมือไม่มีฝีไง
ปลากัดนะกัดไม่โดน
ผมอ่ะ
เอาไปกับเขาด้วย
หลุดไปประมาณ3-4 ตัว
เอารถลงไป
หลุดไม่เยอะหรอก3 ตัว 4 ตัวนี่แหละ
ไอ้หลุดผมไม่หลุดเลยกัดไม่โดนกัดไม่โดนแล้วหายกัดไม่โดนแล้วหาย
แต่เช้าอ่ะกัดไม่โดนจริง
3 โมง ปลาพูดก่อนพี่
ครับก็
เอ้าตัวอีกตัวนึงตัวใหญ่สวยๆไม่มีใครเอาเลย
ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
มามาพอเลย
ให้น้องน่ะ